โหรดังทักแรง ลุงตู่มีเกณฑ์หวนคืนตำแหน่งใหญ่ ทักษิณดวงแตก มีเกณฑ์กลับบ้านเก่า ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ตามลีลาของดวงดาว ทักษิณมีเกณฑ์เดินทางไกล แบบกลับไปกลับมา เมื่อ 18 ปีที่แล้ว ราหูกำเนิดที่ราศีมีน ตามดวงกำเนิดเขาเรียกดวงซ้ำ ดวงแตก เวลาผ่านมา 18 ปี ตอนนี้ราหูก็มาอยู่ตรงนี้ แต่คนละเวลา แต่พื้นที่เดียวกัน คือราศีมีน ซึ่งอาจจะเกิดเหตุการณ์เดิม จับตาดวงคุณอนุทิน ดวงคุณแพทองธาร และดวงคุณทิม เป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกัน มีดวงอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์ และมีดาวเกตซึ่งส่งกระแส เพราะฉะนั้น3คนนี้จะขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน หรือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันในอนาคต ก็ดูจากดวงผู้นำว่าเป็นชาวราศีเดียวกัน ประวิตร วงษ์สุวรรณที่จริงท่านก็ควบตำแหน่งนายกอยู่นานมาก ท่านได้รักษาการอยู่ครั้งหนึ่งด้วย นั่นก็ถือว่าเคยเป็นนายกแล้วนะ แต่จะมีโอกาสอีกไหมนั้น ตัวเลือกอื่นที่เหนือกว่าก็ยังมี หรือจะเป็นประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูง เมื่อเกิดภาวะคับขัน ก็เป็นเรื่องของดวงดาวทั้งนั้น เมื่อถามว่าคดีของคุณทักษิณชินวัตรเป็นคดีที่มีมนต์สะกด การปรากฏกายน้อยลงมาก เกี่ยวกับลีลาของดวงดาวหรือไม่ และจะรอดหรือไม่ โหรภิญโญตอบ คดีนี้มันก็ยืดเยื้อ เพราะกว่าคดีจะเสร็จต้องสืบพยาน อาจจะเลยไปนู่นเลยนะ คดียุบพรรคอาจจะสิ้นสุดก่อน ส่วนดวงคุณทักษิณ เราดูดาวไม่กี่ดวงแล้วกัน เขาเป็นคนมีอิทธิพล สามารถควบคุม และก็เป็นผู้นำทางความคิด ภูมิปัญญาแต่มีอยู่3จุดในดวง ที่ดาวพฤหัสบดี ลัคนาท่านอยู่ราศีกัน แล้วพฤหัสบดีจรมาอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนสุภะ หมายความว่าความเรียบร้อยสงบ การปลีกวิเวก ภาษาโหรใช้คำว่าธรรมเกณฑ์ มันก็น่าจะหมายถึงการเข้าหาหลักธรรม อยู่อย่างสงบเสงี่ยม ซึ่งสอดคล้องกับดวง แต่ถ้าทำตรงข้ามก็จะแปลกๆในบททางโหราศาสตร์มีอยู่บทหนึ่งว่า ดาวพฤหัสของท่านเป็นเจ้าเรือนพันธุ แปลว่าที่อยู่บ้านเกิดครอบครัว นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งแปลว่าครอบครัวเหมือนกัน ที่มีคู่ครองไปอยู่สุภะ คำพยากรณ์บอกว่าจะมีการเดินทางไกล อันนี้เป็นตามตำรานะ จะมีดวงการเดินทางไกล ในช่วงนี้ไปจนถึงปี 2568 เพราะฉะนั้นต้องกำหนดท่าทางและท่าทีให้ดี ต้องมีการเดินทางไกลกลับไปกลับมา เมื่อถามว่าหมายถึงคุณทักษิณจะเดินทางเหมือนในอดีตที่ต้องไปอยู่ดูไบแบบนี้ใช่ไหม โหรภิญโญตอบ มันมีโอกาส เหตุผลก็คือราหูกำเนิดอยู่ตรงราศีมีน ตามดวงกำเนิดเขาเรียกดวงซ้ำดวงแตก และพระราหูมีวัฏฏะ 18.6 ปี แล้วก็จรมาทับพระราหูเดิม เพราะฉะนั้นในดวงกำเนิดท่านบอกอย่างนั้นอยู่แล้ว และเมื่อ 18 ปีที่แล้ว ราหูเคยอยู่ตรงนี้ และผ่านเวลามา 18 ปี ตอนนี้ราหูก็มาอยู่ตรงนี้ แต่คนละเวลา แต่พื้นที่เดียวกัน คือราศีมีน เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องการยึดอำนาจ แต่เราอาจจะไม่ได้เรียกว่ายึดอำนาจ ราหูจะอยู่ถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งอาจจะเกิดเหตุการณ์เดิม วิธีแก้คือปรับให้สอดคล้องกับดวงดาว คือดาวพฤหัสบดี แต่มีอีกจุดคือดาวเสาร์ที่ทับดวงนายกเศรษฐา ที่ทับพระอาทิตย์และทับศุกร์แต่ดาวเสาร์จะย้ายวันที่ 19 พฤษภาคม และจะย้ายไปทับราหูของนายกทักษิณ และเล็งลัคนากำเนิด ฉะนั้นจะมีดีและร้ายทับกันอยู่ ดังนั้นจะว่าดวงแตกมันก็แตกนะ อนุทินว่าที่นายก คำว่านายกคนถัดไป หรือนายกคนต่อๆไป เป็นชาวราศีสิงห์ เขามีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระศุกร์ พระมฤตยู กุมกันอยู่ตรงราศีสิงห์ จึงทำให้โดดเด่น เพราะพระอาทิตย์เป็นเกษตร แปลว่ามั่นคง เป็นเจ้าของเป็นหลักเป็นฐาน และคนราศีสิงห์ เป็นราศีผู้นำ รักษาความเด่นดังได้นาน แต่พูดถึงความยั่งยืนยังเป็นปัญหา เพราะมีมฤตยู ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ให้โทษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีในบางครั้งก็อาจจะมีปัญหา อย่างเช่น เรื่องตำแหน่ง การเงินและความรัก เพราะในวิชาโหราศาสตร์ มฤตยูกุมอาทิตย์ เราเรียกว่ารากร่วมภัย มีตำแหน่งแล้วมักจะถูกเลื่อนขาเก้าอี้ ต้องเปลี่ยนแปลง การเข้ามาสู่ตำแหน่งสูงสุดก็มีโอกาสนะในดวงนี้ ช่วงที่จะขึ้นตอนนี้ ดาวพฤหัสอยู่ตรงราศีพฤษภของชาวราศีสิงห์ แสดงว่าอยู่จุดสำคัญ แปลว่ามีโอกาสที่จะโดดเด่น แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปจะมีอีก 2-3 ปีในอนาคต ตรงนั้นจะเด่นมากๆ กว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นความแน่นอนน่าจะเกิดขึ้น เขามีโอกาสนะ แต่มีดวงอื่นๆเข้ามาเป็นตัวเลือก ซึ่งอาจจะเด่นกว่าหรือด้อยกว่า ดวงอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เป็นชาวราศีสิงห์ เกิดมาอาทิตย์เป็นเกษตร แปลว่าความมั่นคงและเป็นเจ้าของ แสดงความมั่นคงยั่งยืน มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้ราหูทับราหู และเสาร์ทับจันทร์ ตอนนี้ดวงยังไม่โปร่ง ท่านก็ห้ามเดินทางไกล แต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องระวัง มักจะเกิดเหตุในช่วงเดินทางไกล ตอนนี้พระเสาร์เล็งราหูเกิดทับจันทร์หมายถึงตอนนี้อาจจะคิดมากครุ่นคิดวิตกกังวลและเสาร์ทับพฤหัสแปลว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เปลี่ยนแปลงมากตามตำราว่าไว้เสาร์ทับพฤหัสสิริสวัสดิลาภาสิ่งสินและเงินตราจะลุโดยสะดวกได้ศัตรูจะอับราและวัฏฐารสำระสายสินทรัพย์ยะสูญหายก็จะคืนจะคงเรือนที่เห็นชัดคือได้พ่อคืนมา ถามว่าจะได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ตอบว่ามีโอกาสแต่มันก็ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ถ้าให้ชัดคืออีก2 ปีให้ดาวพฤหัสผ่านราศีมิถุนราศีกรกฎมาทับราศีเกิดก็อีก2 ปีซึ่งดวงคล้ายคุณอนุทินและในเวลานั้นทั้งสองคนก็ถือว่าสูสีขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกใคร 3 ผู้นำที่อยู่ในราศีสิงห์ ดวงคุณทิมพิธาคือชาวราศีที่พิเศษเพราะนอกจากดวงอาทิตย์จะเป็นเกษตรในราศีสิงห์แล้วยังกุมด้วยดาวพฤหัสและพระเกศอาทิตย์เราถือว่าเป็นมหามิตรเพราะฉะนั้นจะมีผู้ใหญ่หรือผู้สนับสนุนจำนวนมากสรุปคือเป็นผู้คุมพลที่แวดล้อมด้วยเหล่าดวงดาวต่างๆ สังเกตให้ดีดวงคุณอนุทินดวงคุณแพทองธารและมาที่ดวงคุณทิมเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกันมีดวงอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์และมีดาวเกตซึ่งส่งกระแสเพราะฉะนั้น3คนนี้จะขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันหรือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันในอนาคตก็ดูจากดวงผู้นำว่าเป็นชาว